สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ร้านปอรุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็ ผมบอกเลยสวยจริงๆคันนี้ กัดฟันสู้ราคาเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยคันนี้สวยมาก สวยจริงๆครับคันนี้ NISSAN URVAN จดปี สี่เจ็ด นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ แซด ดี ไอ หลังคาสูงนะครับ ผมบอกเลยภายในอย่างสวยเลย มันสวยธรรมดา สวยกิ๊บสวยกิ๊บเลยพอแล้ว นี่ คันนี้สวยนะครับ คันนี้รถพร้อมใช้พร้อมขับ ผมบอกเลย รับส่งนักเรียน อ่า เจ้าของธุรกิจต้องการรับพนักงานไปนั่นไปนี่ ตอบโจทย์ที่สุดเลยคันนี้ คันนี้สวยครับ สวยมากจริงๆ มาดูตัวจริงได้ครับ แล้วก็สายแคมปิ้งก็ห้ามพลาด NISSAN URVAN หลังคาสูง ภาษีหกเจ็ดนะครับนี่ สวยมากคันนี้สวย ยางนี่เป็นสอง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ขอบสิบห้านะครับ ยางเหลือใช้ทั้งสี่เส้นเลยนะ คันนี้คือรถพร้อมใช้งานมาก ขึ้นไปทั้งรถกับว่ากล้าบายแห้ง บ่ยังไง ก็คือกลัวแบบ เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยคันนี้เดี๋ยวให้ดู ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้า อือหือด้านหน้า สีขาวอย่างสวยเลยนะครับคันนี้ นี่ ใช้กันยาวๆหกเจ็ดนะครับสามมิถุนาหกเจ็ด เล่มทะเบียนชุดโอนเอกสารทุกอย่างผมจัดการให้นะครับ เพราะเป็นเอกสารชุดโอนลอยนะ ลูกค้าเอาไปเออโอนลอยได้เลย โอนลอยได้เลยนะครับ อันนี้ฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านขวา นี่ ฝั่งด้านขวา ฝั่งด้านขวา สภาพรถผมบอกเลยนะ ตั้งแต่ได้รถตู้มาสุดๆเลยคันนี้ สวยครับคันนี้สวยสวยสวยจริง ท้าย ลูกค้าที่ถามว่ารถตู้มาเมื่อไหร่รถตู้มายัง กัดฟันสู้ราคากันสักหน่อยผมบอกเลยนะว่าสวยจริงๆคันนี้ อ่ะด้านท้ายกับด้านข้างฝั่งขวานะครับ นี่ ท้าย นี่ด้านท้ายไฟออกปกตินะครับ ด้านท้าย ไฟออกปกติเลยด้านท้าย ดู นี่ ดูม่านบังแดด โช้คขึ้นลงได้ปกติ ดูม่านภายในรถเขา ดูม่านดูม่าน ปกติตรงนี้เป็นเบาะที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาน่าเจ้าของเดิมมันจะแบบถอดไปใส่ของใส่นั่นใส่นี่นี่ เบาะที่หนึ่งสวยนะครับ สวย สวยดูรอบนอกสวยเลย ครบมากเต็มมากคันนี้ ด้านหลังของเบาะ ด้านหลังของเบาะ นี่ ผ้าหลังคา ผ้าหลังคายังกริบเลยนะครับกริบเลยยังกริบเลย ผ้าหลังคา นี่ พร้อมใช้งานสุดๆเลยคันนี้ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ นี่ ฝั่งด้านซ้าย รถเป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกนะ สีขาว ผมบอกเลยคือห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลย ใครหาคันนี้ให้ดูรอบนอกขนาดยังสวยขนาดนี้ แต่มีกันชนหน้านะครับ นี่นะตรงนี้นะ นี่ตรงมือผมเนี่ย มีรอยมาบ้างเพราะรถเขาใช้งานมา นี่ รถโดยรวมยืนสวยขับดีเอออกหมดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะ แอร์ออกปกติเลย มาดูเปิดประตูบ้าง อือหือเปิดง่ายนะครับ มือเปิดประตู ดูรางเลื่อนปกติทุกอย่างเลย นี่ดูเบาะ ดูเบาะ เบาะคู่หน้า เบาะคู่หน้าสวยนะครับ ไม่มีตำหนิเลย เบาะ เบาะหลังคู่หน้า เบาะหลังคู่หน้าก็สวยนะครับ ไม่มีตำหนินี่เบาะนั่งเดียว นี่ เบาะนั่งเดียวก็สวยนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นที่ วางแก้วน้ำวางอะไร รถสะอาดมากนะ คันนี้ถือว่าสะอาดมาก สวยมากคันนี้ สะอาดมาก สวยที่สวยสวย ซับประตูฝั่งซ้าย นี่ซับฝั่งซ้ายสวยนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะ ซับประตูฝั่งซ้ายสวยเลยกระจกมือหมุน กระจกซ้ายขวามีมาครบนะครับ แล้วก็อ่าบังแดดซ้ายขวาก็มีมาครบ กระจกมองหลังก็มีนะครับ แต่ว่า อ่าน็อตขันไม่เต็ม ผมเลยถอดเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวให้ช่างอื่นเขาประกอบให้ ไม่ใช่ปัญหา ขับดีขับดีคันนี้ขับดีมาก มามาให้ไว ใครสนใจเขารุ่นนี้ ซับฝั่งขวา ซับฝั่งขวา กริบกริบซับฝั่งขวายังกริบเลย เบาะคู่หน้าคนนั่ง นี่มีเบาะกลางมาด้วย นี่เบาะกลาง คนไม่รู้ ถ้าเบาะกลางนั่งเต็มก็จะนั่งได้นั่งได้สามคนอยู่นะ นี่ เบาะก็เหลือๆใช่ไหมครับ เบรกมือขึ้นลงได้ปกติ นี่คอนโซลผมบอกเลยสภาพคอนโซลนี่สวยมากครับคอนโซลสวยจริงๆกริบกริบสภาพคอนโซลกริบ วงพวงมาลัยก็ได้ นี่ ขับดีอีหลีเด้อคันนี้เด้อวอลลีซะ นี่ ดูเสียงครับรถวิ่ง สองแสนแปดหมื่น นะครับ เบรกมือขึ้นลงได้ปกตินะ ขึ้นลงได้ปกติแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นทำงานวิทยุ วิทยุทำงานได้ปกตินะครับออกทั้งหน้าทั้งหลังนะได้ปกติเลย นี่ ผมบอกเลยรถพร้อมใช้มากเครื่องสวยนะครับ เครื่องสวยมากคันนี้ ดูภายใน นี่ผมไม่อยากจับแรงเลยนะนี่เดี๋ยวเนี่ยผมไม่อยากจับแรงเลยไอ้พวกนี้ไอ้พวกตัวเนี้ย เนี่ย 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 เสียดายรถรถเขาสวยจริงคันนี้สวยคอนโซลสวยขับมุมมองมองดีมากครับคันนี้ ขับมุมมองมองดีมาก คุยกันตามตรงเลยว่ามองดีมากมุมมองของตัวรถ เครื่องไม่ดันไม่พ่นไม่ไอนะครับเครื่อง ไม่ดันไม่พ่นไม่ไอ ย้ำ เอฟ ซี เลยนะครับว่าไม่ดันไม่พ่นไม่ไอนะตัวเครื่องเขา ไม่มีอันมีพ่นมีไอเลย นี่ ขึ้นให้ดู เครื่องเป็น แซด ดี สามพัน เครื่องสวยมากนะครับ สวยจริง นิ่มมากครับสภาพอย่างนี้บอกเลยอย่างแจ๋วเลยสภาพเนี้ย แจ๋วอีหลี แห้งครับแห้งเครื่องแห้งมาก เกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหอน ไม่หลุดไม่หอนเกียร์ ลูกพี่เปียก หัวหน้า หัวหน้าเปียกเลย นี่ เดินฮอดพุนเลย ดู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 ความสวยตัวรถ นี่ เสียงนี่อย่างกริบเลยบอกเลย ถ้ารถตู้คันนี้ไม่สวยจักจะหาคันใดมารีวิวเลยเด้อบอกก่อนเด้อ นี่ เดินหน้าไปลูกพี่ ไป นี่ ไปเลยไปเลยไปพวกคุณเลย ยาวๆไปยาวๆไป ช่วงล่างช่วงล่างกระชับ firm มากนะครับเพราะผมขับมา กระชับ firm เลยตัวนี้ กัดฟันสู้ราคาเพื่อ เอฟ ซี อะคันเนี้ย ถามกันมาเยอะรถตู้แต่เป็นเออร์แวนนะคันเนี้ย หลังคาสูงด้วย ห้องภายในห้องโดยสารห้องอะไรสะอาดมากสวยมากคันนี้ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยปัดน้ำฝนทุกอย่างออกหมดเลยนะครับ ออกทุกอย่างเลย อืม ห้ามพลาดห้ามพลาด ใครหารถตู้อยู่คือห้ามพลาดโดยเด็ดขาด สภาพเนี่ย มาขับกลับเลยลูกค้าต่างจังหวัดเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยโลมาขับกลับเลยหรือผมจัดส่งก็ได้ เพราะเผลอผมว่าปิดขายกลางอากาศด้วยคันนี้นะถ้าเปิดราคานี้ไป สายไม่แน่นอนไว้เท่าไหร่โทรมาคุยกัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลองดู NISSAN URVAN หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผมไม่ใช่พูดราคาไหนขายราคานั้นนะผมพูดราคาไปปุ๊บพูดถูกหูกันพูดถูกใจกันลดราคาให้กันไป แบตลูกใหม่นะครับเนี่ยแบตลูกใหม่ใส่แบตลูกใหม่ให้ด้วยนะครับให้ เอฟ ซี เลยเบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง ก็ร้านผมตั้งอยู่ที่บ้านเสียวนะครับ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะ แจ้ง เอฟ ซี เลยจะมาดูตัวจริงก็ได้แต่สายแคมปิ้ง หรือว่า ไปนั่นไปนี่หรือว่าจะ รถรับส่งนักเรียนก็คือห้ามพลาดโดยเด็ดขาดผมบอกเลยสภาพตัวนี้สวยสวยจริงๆการันตีการันตีจากผมเลยความสวยนี่นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากใครหารถตู้อยู่ให้ไวนะครับสภาพนี้ไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะบอก เอฟ ซี เลยขอไปขอบคุณ เอฟ ซี มากขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสภาพอย่างเงี้ยยกโป้ให้เลยขอบคุณครับ